ปลากดหม้อ มรกตดำแห่งผืนน้ำ ปลากดหม้อหรือปลากดดำ มีชื่อเท่ๆในภาษาอังกฤษว่า Crystal eye catfish และ Black diamond catfish เป็นปลาน้ำจืดไม่มีเกล็ดชนิดหนึ่งที่อยู่ในวงปลากด รูปร่างลักษณะ มีรูปร่างค่อนข้างสั้นป้อม หัวและลำตัวตอนหน้าแบนราบกว่าปลาชนิดอื่นๆ ปากกว้าง ตาค่อนข้างเล็ก ส่วนหลังยกสูง ครีบหลังมีก้านแข็ง ครีบไขมันค่อนข้างยาว หนวดที่ริมฝีปากยาวถึงบริเวณหลัง ตัวมีสีเทาคล้ำหรือดำ ด้านท้องสีจาง ครีบสีคล้ำ ขอบบนและขอบล่างของครีบ มีแถบสีขาวเห็นชัดเจน มีขนาดประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ใหญ่สุดประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร พบในแม่น้ำสายใหญ่ทุกภาคของประเทศ และพบไปถึงบอร์เนียว เป็นปลากดที่มีราคาสูงชนิดหนึ่ง นิยมบริโภคด้วยการปรุงสดเหมือนปลากดคัง และยังเลี้ยงเป็นปลาสวยงามได้อีกด้วย ชื่ออื่นๆ ปลากดหม้อยังมีชื่อเรียกที่ต่างออกไป เช่น ปลาสิงห์ดำ ปลากดหางดอก และชื่อที่ใช้เรียกในวงการปลาสวยงามก็คือ มรกตดำ เป็นปลาที่มีนิสัยดุร้ายก้าวร้าวมาก ไม่สามารถเลี้ยงรวมกับปลาชนิดอื่นได้เลย การตก ปลากดหม้อถือเป็นสายพันธุ์ปลากดที่นักตกปลาหลายๆท่านอาจไม่เคยเจอตัวเป็นๆ หรือเคยเจอแต่อาจคิดว่าเป็นพวกปลากดคัง ปลากดเหลืองที่มีสีผกผันก็เป็นได้ โดยการตกปลากดหม้อนี้นั้นก็เหมือนการตกปลากดทั่วไปตามสภาพแหล่งหมาย เช่นในหมายน้ำไหลก็จะใช้พวกเหยื่อไส้เดือน ไส้ไก่ เหยื่อหมัก เนื้อหอยกาบในแหล่งน้ำนิ่งก็เช่น ตามเขื่อน อ่างเก็บน้ำ จะใช้เป็นเหยื่อไส้เดือน ตับไก่ไส้ไก่ ไส้ปลาทู ปลาเป็น ปลาแล่ เป็นต้น โดยแหล่งหมายแม่น้ำต่างๆ ก็มักจะตกตามหมายที่มีพืชน้ำ สวะ กิ่งไม้ ตอไม้ หรือตามตอหม้อสะพาน ซึ่งมักจะเป็นแหล่งหมายที่มันหลบอาศัยอยู่ ปลากดหม้อนั้น ถือเป็นปลาเนื้อดีอีกชนิดหนึ่ง เป็นเกมตกปลาที่ได้ทั้งความสนุกเร้าใจ และเมนูกับข้าวให้ครอบครัว แต่ปริมาณการพบเจอ ถ้าเทียบกับปลากดชนิดอื่นๆนั้น ถือว่าน้อยมาก ก่อนจากกัน ขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่ง ร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ